4 วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาจะดีขึ้น จะชนะอุปสรรคปัญหาพ้นจากสิ่งร้ายๆร่ำรวย
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sun predict นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงชะตาในช่วงนี้กันนะครับ คนที่เกิดใน 4 วันเกิด ต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาเนี่ยกำลังจะดีขึ้นนะครับ จะชนะอุปสรรคปัญหา ดวงชะตาเนี่ยจะเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม จะมีคนที่เกิดวันไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ ขออภัยสะอึกนิดนึง คนที่เกิดในวันแรกนะครับ คือคนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้เนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังจะเข้มแข็งนะครับ คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยใครก็ตามที่ตอนนี้นะครับ คิดจะเป็นศัตรูกับคุณหรือ ทำร้ายคุณก่อน หรือทำไม่ดีกับคุณก่อนนะครับ แบบที่คุณไม่ได้ไปหาเรื่องเขาก่อนนะ ถ้าคุณไปหาเรื่องเขาก่อนนี่ไม่ได้นะ คือถ้าสมมุติอยู่ๆคุณก็ใช้ชีวิตปกติของคุณทำการทำงาน จะทำอะไรก็ทำไปนะครับ ชีวิตปกติของคุณอยู่ๆมีคนมาหาเรื่องคุณอย่างเงี้ย คุณจะชนะอุปสรรคปัญหา จะชนะศัตรูคู่แข่ง จะชนะคนที่ทำไม่ดีกับคุณนะครับ ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารเนี่ย ถ้าช่วงนี้ใครที่มาทำไม่ดีมาห้าวมากวนคุณเนี่ย รับรองว่าเจอดีแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรียกได้ว่าดวงชะตาคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับ ปัญหาอะไรที่คุณติดขัดขัดหรือมันยังค้างคาอยู่เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะ แก้ไขได้นะครับ มีโอกาสที่จะปลดหนี้ปลดสินได้นะครับ มีเงินเข้ามานะ แต่ว่าอาจจะต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก่อนนะครับ ถึงจะได้มา เรียกได้ว่าจริงๆพื้นฐานชีวิตคนเกิดวันอังคารเนี่ย คนดวงแข็งเนี่ยข้อดีคือเอาลงยาก แต่ข้อเสียคือต้องสู้อะชีวิตมันแบบ ไม่ จะว่าสบายก็ไม่สุดอะมันต้องสู้ตลอดนะครับ ก็แต่ว่าก็เรียกได้ว่าชนะนะ สู้แล้วชนะ สู้แล้วรวย สู้แล้วดีนะครับ แต่รวยแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้พักผ่อนแบบสบายๆเหมือนคนอื่น รวยแล้วก็ต้องสู้ต่ออีกเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารโดยพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ วันที่2นะครับคือคนที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธช่วงนี้นะครับดวงชะตามีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่มากขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะได้เงินจากการลงทุน ได้เงินจาก การที่คุณไปเคยทำอะไรเอาไว้นะครับ คุณจะได้เงินมา ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเคยทำคอนเทนต์อะไรอยู่นะครับ ที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่ได้เงินนะครับ แต่หลังจากนี้เนี่ยคุณจะได้แล้ว คุณจะเริ่มได้เงินแล้วนะครับ อาจจะมีคนเริ่มเข้ามาจ้างคุณ จะมีคนที่อยากสนใจลงโฆษณาเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรกับคุณพวกนี้นะครับ หรือคนที่ทำอาชีพเสริมนะ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยมีโอกาสที่จะมีทรัพย์มากขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง มีรายได้เข้ามามากกว่าเดิมนะครับ ใครที่เกิดวันพุธเนี่ยเรียกได้ว่าดวงชะตาช่วงนี้เนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะครับช่วงนี้อย่าไว้ใจใครนะครับเชื่อ จะลงทุนจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้แต่หูอย่างเดียวนะครับต้องวิเคราะห์เองบ้างนะครับต้องเขาเรียกว่าอะไร ฟังหลายๆที่ได้นะครับฟังได้แต่ว่าอย่าเชื่อเลยนะครับอย่าเชื่อแบบหมดใจเลยนะครับคือจะลงทุนไม่ว่าจะธุรกิจอะไรก็แล้วแต่จะเป็นการลงทุนสินทรัพย์ประเภทใดเนี่ยเราฟังข้อมูลเยอะๆได้นะครับแต่ว่าเราอย่าไปเชื่อเขาเช่นเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยลงอันนี้สิดีอย่างนี้สิดีนะครับคือทุกคนเนี่ยเขาก็จะพูดแต่ในมุมที่ดีเป็นหลักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องแย่เนี่ยก็มันก็มีทุกอย่างมันก็มีแย่หมดแหละนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาให้รอบด้านก่อนลงทุนนะครับแล้วคุณจะมีโอกาสดีกว่าเดิมและที่สำคัญเนี่ยถ้าใครทำงานฝีมือหรืองานเฉพาะทางนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธเนี่ยแจ๋วเลยนะครับเรียกได้ว่าจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะครับคนเกิดวันที่3นะครับคือคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับคนเกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้าสิ่งที่คุณทำถ้าคุณทำดีมาตลอดนะรู้สึกว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะถึงวันของฉันสักทีนะครับหลังจากนี้เนี่ยจะถึงวันของคุณแล้วเพราะว่า คุณเนี่ยจะได้รับผลดีๆตอบแทนจะเริ่มมีคนมองเห็นความดีของคุณจะเริ่มมีคนมองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับและที่สำคัญเนี่ยคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยถ้าคุณเคยไปทำอะไรที่ไม่ดีไว้นะครับก็ไปขอขมาลาโทษนะครับอะไรที่คุณพอจะแก้ไขได้ก็ไปแก้ไขเท่าที่พอจะแก้ไขได้นะครับจะช่วยให้คุณเนี่ยเจอกับเรื่องดีๆมากยิ่งขึ้นมากยิ่งกว่าเดิมนะครับคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเรียกได้ว่าดวงชะตาช่วงนี้กรรมตามทันนะครับถ้าทำดีมาตลอดจะได้ดีถ้าทำไม่ดีเนี่ยก็จะไม่ดีนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย จะได้ดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือคนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ถ้าคุณเป็นสายมูนะบอกได้เลยว่าคุณไปไกลแน่นอนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะคอยคุ้มครองปกป้องช่วยเหลือคุณนะครับให้คุณร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับฟื้นจากความยากลำบากทั้งปวงนะครับใครที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้นนะก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็ไปทำบุญลงศพนะคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยแนะนำให้ไปทำบุญลงศพนะครับจะดีมากเด่นมากเลยนะครับจะช่วยให้ดวงชะตาเนี่ยฟื้นขึ้นมาได้อีกนะครับก็จริงๆทำบุญลงศพก็มีหลายที่มากๆนะครับก็ วัดหัวลำโพงก็มีนะถ้ากรุงเทพแต่ถ้าต่างจังหวัดนี้ก็อาจจะต้องดูเอานะครับการทำบุญลงศพเนี่ยจริงๆทำกับที่ไหนก็ได้นะแต่ว่า ต้องตั้งใจก็แล้วกันหรือตามวัดต่างๆตาม โรงพยาบาลถ้ามีก็ทำได้หมดนะครับทำบุญลงศพเนี่ยจะช่วยเสริมดวงชะตาคนที่เกิดในวันศุกร์ วันสุดท้ายนะครับคนที่ดวงชะตาดีคือคนเกิดวันเสาร์นะครับคนเกิดวันเสาร์ผมบอกตลอดดวงแข็งแข็งนะครับแข็งที่สุดละในบรรดา7วันน่ะถ้าบุญเท่ากันบารมีเท่ากันคนเกิดวันเสาร์ดวงแข็ง ดวงเรียกว่าดวงแข็งนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ว่าดวงแข็งอ่ะก็จะคล้ายๆคนเกิดวันอังคารนั่นแหละคือชีวิตไม่เคยสบายแบบไม่เคยเต็มร้อยอ่ะใช้คำนี้ก็แล้วกันอาจจะชนะศัตรูอาจจะชนะคู่แข่งชนะปัญหาได้แต่ว่า ในเรื่องของความสบายอ่ะ คือต่อให้รวยก็สบายไม่เต็มร้อยมีเรื่องจุกจิกจุกจิกต้องแก้มีเรื่องเข้ามาตลอดเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์อ่ะสู้ นักสู้อ่ะคนเกิดวันเสาร์วันอังคารเนี่ยนักสู้นะครับในขณะที่คนเกิดวันอื่นๆเนี่ยถ้ารวยหรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะได้พักเต็มที่บ้างอาจจะได้สบายเต็มที่บ้างนะครับแต่วันเสาร์กับวันอังคารนี้ไม่คือมีเรื่องเข้าเรื่องเข้าตลอดนะครับแต่ว่าข้อดีคือดวงแข็งชนะปัญหามีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะแต่เราก็ต้องทำตัวให้ดีด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์เนี่ย หลังจากนี้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับมีโอกาสที่จะเติบโตนะครับหน้าที่การงานก็ก้าวหน้านะครับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับขึ้นไปนะครับก็ฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดใน4วันนี้นะครับอังคารพุธศุกร์เสาร์นะครับช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาค่อนข้างดีนะครับคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันจันทร์แล้วก็คนเกิดวันพฤหัสบดีช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับรู้สึกท้อๆแท้ๆสักหน่อยนะครับรู้สึกเหมือน มันติดๆขัดๆนะครับอาจจะต้องสู้ชีวิตแบบ ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ชัดเจนอะยังไม่เคลียร์ นะครับแล้วก็ต้องระวังเรื่องความเครียดแล้วก็ปัญหาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยคือถ้าตอนที่เราไม่ป่วยเราจะไม่ค่อยคิดเรื่องสุขภาพทุกคนนะผมใช้คำว่าเกือบทุกคนนะมนุษย์เราถ้าไม่ป่วยนะเราจะไม่ค่อยคิดถึงเรื่องสุขภาพนะครับแต่ถ้าป่วยเมื่อไหร่นะเราจะไม่ค่อยอยากคิดเรื่องอื่นเลยเรื่องงานเรื่องเงินบางทีเนี่ยถ้าไม่ได้เดือดร้อนนะถ้าแบบไม่ได้เดือดร้อนมากเนี่ยจริงๆไม่แทบไม่คิดเลยจะคิดแต่เรื่องหายป่วยหายป่วยหายป่วยนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าสุขภาพเนี่ยถ้าเรามีสุขภาพที่ดีเนี่ยเราจะไปหาเงินยังไงก็ได้อยู่แล้วนะทำงานยังไงก็ได้นะแต่ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ